โฟกัสอะไรยังไงบ้างพูดคุยกันในช่วงแรกนี้นะคะกับอาจารย์ติจุติเนื่องจำนงค่ะอาจารย์ติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับจอย
อาจารย์ติดูจากซีรีส์ยู
ได้เลย
824หูสู้น่าดูเลยอ่ะ
ได้ใช่ไหมซีรีส์คือช่วงเปลี่ยนซีรีส์เนี่ยก็ เอออาจจะต้องดูสั้นนิดนึง ก็ดูละเอียดนิดนึงแต่ว่าถ้าวันนี้เทรดซีรีส์อยู่ก็ไม่แนะนำแล้วแนะนำให้ย้ายไปเทรดในซีรีส์ Z ละ
ค่ะ ให้ดูแค่จริงๆมันก็อาจจะไม่ค่อยได้มีนัยยะสักเท่าไหร่แล้วแหละแต่ว่าเอาโดยภาพรวมก็คือมันยังยืนเหนือ824นะคะงั้นเราย้ายไปซีรีส์
อืม
Z เลยไหม
ได้เลยได้เลย โอเคถ้าดูซีรีส์ Z เองตัวซีรีส์ Z เองเนี่ยมีแนวรับอยู่ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันเพราะซีรีส์ Z เนี่ยใช้แนวรับประมาณ822แตกต่างกันประมาณ2จุด แล้วก็ราคาปิดของซีรีส์ Z วันศุกร์ไม่ค่อยดีต่ำกว่า 822 เนาะแต่ก็ ยังไม่ได้มีนัยยะมากก็ต้องรอสัปดาห์นี้นะครับรอสัปดาห์นี้ให้มองว่าภาพตอนนี้คือ ตัวซีรีส์ Z เนี่ยมีแนวต้านอยู่บริเวณนี้เหมือนกัน 824 8เท่ากัน 824 825 เนาะก็ เบรกขึ้นไปได้แล้วก็ตอนนี้คือยังไม่สามารถที่จะกลับมายืนเหนือ 824 825 ในซีรีส์ Z ก็ ต้องมองในภาพสั้นลงไปนิดนึง นี้ถ้าเกิดเราสนใจใน time frame 15 นาที จริงๆมองว่าตอนนี้ภาพโดยรวมของ SET หรือตัว SET 50 เป็นเทรนขาขึ้นมากกว่าเป็นเทรนขาลง ก็ ในวันสองวันนี้ถ้าอยากจะเทรดก็เน้นว่าเน้นในฝั่งของกลยุทธ์ฝั่งเปิด long position ดูจะ safe กว่า ดังนั้นถ้าเรากางตัว volume นะกางตัว volume ก็จะเห็นแนวรับแนวต้านใน time frame เล็กๆนะครับเส้นสี แดง จะเห็นเส้นสีแดงเส้นสีเขียว วันนี้เองก็คือมองว่าตัวสวิงชุดเดิม X ก็คงอยู่ข้างบนอาจจะมีชุดย่อยได้ตรงนี้ที่จะสามารถ กลับขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้น
ค่ะ
ตามสวิงเล็กๆนี้ที่เห็นนี้ถ้าวันนี้เปิดนะครับเปิดช่วง overlap ตรงนี้ขึ้นไปตั้งแต่818ถึง820ตรงนี้ก็มีโอกาสจะทำภาพของการขึ้นต่อได้ต่อเนื่องขึ้นไปถึง830อันนี้คือกรณีที่ราคาเปิด เหนือ818ขึ้นไปนะครับก็จะดีต่อภาพสำหรับขาขึ้นวันนี้นะ แต่ถ้าราคาเปิดต่ำกว่า816ซึ่งเป็นแนวรับที่อยู่ซ้ายมือตรงนี้ ที่เคยขึ้นมา ชุดที่เคยขึ้นมา3 5ขาชุดนี้ก็ไม่ดีสำหรับภาพของการขึ้นต่อก็มีโอกาสจะลงไปทดสอบที่807ย้ำว่าถ้าหลุด807ก็จะลงค่อนข้างรุนแรงได้ ก็ให้ไว้เป็นแนวรับสุดท้ายของขาขึ้นรอบนี้ว่าก็ไม่ควรจะหลุด 807 ใน TFEX นะครับแต่ว่าถ้าราคาเปิด
อืม
แรงเลยเปิดแถวๆนี้เลย 830 เลยก็มันดีต่อภาพขาขึ้นต่ออยู่แล้วแต่อย่าไล่ขึ้นไปนะให้เขาลงมาสักหนึ่งสวิงแล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้าจุดนี้ก็จะ
อืม
safe กว่าที่จะ follow long ไปเลย วันนี้ก็ให้แนวทางไว้ประมาณนี้ครับ
แหมอาจารย์นี่817จะเปิดไป830เลยมันจะต้องมี อภินิหารแรงดันนะ
ไม่แน่ไม่แน่ช่วงปิดซีรีส์มันชอบทำอะไรแบบนี้
<laughs> อ่ะอาจารย์แล้ว OI สนับสนุนไหมอ่ะ
วันนี้ OI จะบอกว่า OI ดูยากเลยครับเพราะว่า ให้ดู2ซีรีส์เทียบกันอันนี้คือซีรีส์ ให้เห็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ค่ะ
ข้างบนตรงนี้เป็นซีรีส์ Z ข้างล่างตรงเอ้ยข้างบนเป็นซีรีส์ U นะครับข้างล่างเป็นซีรีส์
อยู่อืม
Z ช่วงที่มีการ roll over เนี่ย OI มันจะแซงทะลุ volume ก็ไม่สามารถที่จะ คาดการณ์ของวันถัดๆไปได้ในช่วงของการเปลี่ยนซีรีส์ 3-4 วันสุดท้ายเนี่ย
อืมอืม
movement ของ OI แล้วก็ volume ไม่สามารถอ่านได้ ต้องไปใช้ภาพของการดูตัว
อืม
volume profile แทน นะครับแต่ว่าถ้าให้เราคือมันจะขัดแย้งกันไง
ค่ะ มันจะเป็นหลักการแบบนี้ทุกครั้งไหมอาจารย์ตอนใกล้ๆปิดซีรีส์สัก3
คือ ถูกต้อง
2 3 3 4วันเนาะ ดู OI มันอาจจะไม่ได้สะท้อนภาพเท่าไหร่
ถูกต้องถูกต้องก็จะ ถูกต้องคือมันเหมือนกับมันจะขัดแย้งกันชัดเจนเกินไปแต่ถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงซีรีส์เนี่ยซีรีส์
อืม
Z กับซีรีส์ U ก็จะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ว่าช่วงสังเกตได้เลยว่าแท่งเขียวแต่ OI ลดแท่งเขียวแต่ OI มันเพิ่มดังนั้นนั่นคือ เราต้องเชื่อซีรีส์ไหน
เสื้อซีรีส์อืม
นะ นั่นคือสมมติว่าถ้าเกิดผมเป็นผมเองเนี่ย
ค่ะ
สัปดาห์สุดท้ายของซีรีส์ U ก็จะไม่อ่านตัว OI แล้วก็ Volume แล้ว
อืมอืม
หรืออาจจะเป็นกลยุทธ์ของการแบบหยุดเทรดแล้วก็ไปเทรดใน swing trade time frame เล็กๆแทน
อืม ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่ถนัดหรือว่าอยากจะถือยาวสักนิดนึงวันนี้ดูตัวซีรีส์ Z แล้วนะคะซีรีส์ U หมดวันนี้นะหมดหมายความว่าถือไปเสร็จปุ๊บแล้วไม่ทำอะไรเลยจนกระทั่งหมดเวลาเขาไป
ต่อ
Mark to Market ก็ รับรู้เลย
ก็ได้ ถ้าถือฝั่งรองผมว่ายังพอได้เปรียบ
ทำไมอาจารย์ถึงคิดว่าตอนนี้น้ำหนักไปอยู่ที่ฝั่งรอง
เพราะว่าคือภาพของใหญ่ภาพใหญ่ภาพใหญ่
อืม
ภาพใหญ่ก็คือตอนนี้ตัว
เออมันค้างอยู่ข้างบนนะแต่มันไม่ไปเนี่ย
อ่ะคือ high มา low low ไป high เนี่ยตอนนี้คือมันมี
อืมอืม
volume ที่แข็งแรงอยู่ตรงนี้คือมันสามารถที่จะทำลายขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
ก็แสดงว่าภาพหลังจากนี้มีโอกาสเป็น up trend มากกว่า
อืม
แต่เพียงแค่เราไม่รู้ว่ามันจะย่อลึกแค่ไหนไงในเวลาเราดูใน
อืม
time frame day แล้วเราเทรด TFEX เนี่ยโอกาสมันจะย่อลงมา 20 จุด 30 จุดผมก็ไม่อยากแนะนำให้แบบ รายย่อยที่เทรดเนี่ยวางเงินเผื่อขนาดนี้มันอาจจะโดน
ค่ะ
stop loss ที่ลึกเกินไปนะ
อืม
ภาพตรงนี้คือมันกำลังต่อสู้กันตรงช่วงแนวต้านก้อนนี้อยู่นะครับแล้วก็ก้อนบนตรงนี้อยู่ที่ประมาณ874ตรงนี้ถ้าสามารถผ่านก้อนนี้ไปได้ก็เข้าสู่ขาขึ้นเต็มตัวมากกว่านี้ตอนนี้คือแอบติดแนวต้านฝั่งซ้ายมือตรงนี้เท่านั้นเองเนาะตรงนี้ก็แอบเสียวว่าเป็น
อืม
false break ไหมนะแอบเสียวเป็น false break ไหมแต่เท่าที่มองคือตอนนี้ volume ขายด้านล่างมันอยู่ตรงนี้แล้ว volume ที่ซื้อตอนนี้มันชนะ volume ขายฝั่งซ้ายมือไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีโอกาสจะปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นได้มากกว่าจากการที่เคยดู TFEX มาประมาณ20กว่าซีรีส์รอบนี้มีโอกาสจะแรลลี่ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ
อืม อืมอ่ะนี่เป็นในมุมของอาจารย์ติดที่เราคุยกันนะคะในวันที่จะเปลี่ยนไปซีรีส์ Z แล้วนะและตาม seasonal ซีรีส์ Z ก็แอบจะมีลุ้นนิดนึง
ต้องถูกต้อง
อืม
ซีรีส์ก็อาจจะมีลุ้นว่ามันจะเป็นเทรนขาขึ้นยาวไปประมาณต้นต้นมกราแล้วก็ค่อยย่อตัว
ค่ะ อันนี้ดูในตัวของ TFEX ไปแล้วขอดูแรงสนับสนุนหน่อยพี่เดลจริงๆอ่ะพี่เดลเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะอาจารย์ วันไหนหุ้นลง
ได้แล้ว
คือบางวันเขาก็ทำบางวันเขาก็ส่งต่อให้เพื่อนเขาทำบ้างแต่เมื่อวันศุกร์อ่ะเขาทำ
เขาทำร้าย
<laughs> ฮะ เขาทำร้ายจิตใจนิดหน่อย
นี่วันศุกร์ไง ใช่ไหมวันศุกร์ คือเดลต้าก็ต้องบอกว่าเดลต้าตอนที่คุยกับจอยเนี่ยมันอยู่ช่วงแถวๆนี้แล้วก็
อืมใช่
บอกเลยว่าตอนที่เบรกก้อนฝั่งซ้ายมือก้อนตรงนี้มาเดลต้าดูดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะทะลุขึ้นไปเพียงแต่
อืม
high เดิมข้างบนตรงนี้ยังไม่สามารถฝ่าไปได้ ก็ยังไม่สามารถทำ high ใหม่ได้สำหรับตัวเดลต้ายังคิดว่าน่าจะไม่ทำนะ หรือเปล่า ไม่ทำนี่ high ใหม่อยู่นี่
อืม
173.5นะ แล้วก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงตอนนี้เดลต้าต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าสามารถที่จะ ขึ้นมา ทำลายฝั่งขายแล้วก็มีแรงของการซื้อขึ้นไปแนวรับของการซื้ออยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้
อืม
นั้นเดลต้าย่อลงมาได้ครับไม่แปลกสำหรับขาขึ้น148 148.50 บาท ก็ถือเป็นแนวรับสำคัญสำหรับเดลต้าแถวๆนี้ ต่อให้ sideway ก็คงต้องเป็น sideway แล้วก็ขึ้นต่อ
อืมอ่ะแรงส่งหนึ่งมาจากเดลต้า ย่อได้แล้วจริงๆยังย่อได้อีกด้วย
อืมอืมอืม
เนี่ยแหละอาจจะมี
คิดมาจะได้ไม่งง
แรงเขย่านะคะจากตรงนี้เนาะ อ่ะเดลต้าแล้วดูกราฟหน่อยค่ะอาจารย์
ดูกราฟตัวกราฟเนี่ยเคยให้ไว้ว่าตรงนี้อันตรายนะครับเพราะว่ามันเป็นแนวต้านที่แข็งแรงมากๆถ้าเปิดตาให้ท่านผู้ชมเห็นก็จะบอกว่า
อืม
ก้อนนี้เป็นก้อนที่แข็งแรงที่สุด แล้วก็ไม่สามารถจะฝ่าขึ้นไปได้สำหรับกัฟเนาะ
อืม
กัฟเองเนี่ยมีการสะสมซื้อบริเวณตรงนี้ที่ประมาณ47บาทแล้วก็หลุด47บาทมาค่อนข้างรุนแรงตัวกัฟเองไม่สามารถผ่านแนวต้านได้แย่หนึ่งอันที่สองคือหลุดแนวรับที่เป็นการสะสมซื้อแย่อันที่สองดังนั้นกัฟเนี่ยอาจจะมองได้ว่า ให้ลงไปสะสมซื้อด้านล่างใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือจะต้องย้ายไอ้เส้นสีฟ้าตรงนี้มาอยู่บริเวณตรงนี้ให้ได้เพื่อให้มั่นใจว่าตรงนี้ครับเป็นแนวรับใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็พยายามจะดันแนวต้านตรงนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับผมผมมองว่ากราฟ
ลงมาข้างล่าง อืม
ให้49ไว้ก่อนถ้าเบรก49กราฟดูดีทันทีเพราะว่าทดสอบแล้วไม่ผ่านย่อแล้วเบรกอีกครั้งหนึ่งอันนี้ครับจะน่าสนใจว่าตรงนี้อาจจะเป็น wave หนึ่งแล้วย่อ wave สองแล้วกำลังจะทะลุ wave สามขึ้นไปหาด้านบนแต่ขอให้เขาลงไปสะสมซื้อให้มากกว่านี้
อืม
ตอนนี้คือหุ้นมันอาจจะยังแบบ ยังอาจจะอยู่ในมือเขาไม่ครบหรืออะไรประมาณแบบนั้นนะฮะคืออาจจะยังไม่เบาพอที่จะพาขึ้นไป
อืมแปลว่า
รอ 49ครับ
อืมคือถ้าดูจากตรงนี้ปุ๊บข้างล่างคือต่อให้ลงมาถึง38ที่เขาเคยลงมาทำโล2ครั้งด้วยมันไม่มีวอลลุ่มรับเลยนะอาจารย์
ใช่แล้ว อะไรนะจอยถามว่าอะไรนะ
มันไม่มีวอลลุ่มรับข้างล่างเลยเนาะจนกว่าที่อาจารย์บอกว่ามันจะต้องมีสะสมใหม่ข้างล่างให้มันเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งอ่ะ
มี ใช่มันค่อนข้างน้อยเกินไป
อืมเนี่ย
คือที่จริงตรงนี้มันถือว่าเป็นแนวที่ควรจะพาขึ้นไปได้แล้วเพราะมันมีการสะสมเยอะ ตอนที่เขา sideway ออกข้างตรงนี้คือการที่เขาเริ่มสะสมหุ้นเพียงแต่สะสมรอบนี้เฮ้ยทำไมสะสมแล้วทำ
อืม
lower low
อืม
ก็เลยมองว่าอาจจะต้องลงมาอยู่แถวๆนี้อีกรอบหนึ่งไหมที่เคยมี volume ก้อนนี้อยู่ แต่ก้อนนี้ค่อนข้างจะเบาบางก็มีโอกาสจะลงมาทดสอบ38ถึง40เพื่อดันไอ้ก้อนนี้ให้มันสูงขึ้น
อืม
ดังนั้นนั่นคือตอนนี้ ก็กราฟอ่ะก็คือ มีสองวิธีก็คือวิธีหนึ่งคือถ้ามองกราฟยังคงเป็น selective แล้วน่าสนใจกราฟก็ควรจะต้องรอมาซื้อแต่แถวแนวรับตรงนี้
อืม
กับอันที่สองเลยคือต้องรอให้เขาเบรก49จะปลอดภัยกว่านั้นช่วงนี้ก็คือดูไปก่อน
ค่ะขออีกตัวหนึ่งค่ะอาจารย์ขอ Advance อีกตัว
เห็นไหมมันจะเปิดแรงเอานะเนี่ย
อืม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 
แอดวานซ์ก็ยังคง sideway อยู่ในกรอบด้านบน มีแนวรับที่แข็งแรงอยู่ตรงนี้ และยังคงไม่หลุด 284 บาทแอดวานซ์ ดูดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่แอดวานซ์เนี่ยแค่ ขึ้นมาแล้วก็มาย่ำย่ำย่ำออกข้างอยู่ด้านบน ยังไม่ได้มีทรงทำ high ใหม่
อืม
แล้วก็ยก low ให้ เห็นแบบชัดเจนก็ถือว่า Advance เป็นหุ้นที่แบบไม่ได้เสียทรงของภาพขาขึ้นเลยนะครับ ยังคงดูดีมาตลอด
งั้นดูจากณวันนี้นะคะ เดลต้ากับ Advance ยังอยู่ในทรงที่สนับสนุนการขึ้นของ SET 50 อยู่ อาจจะมีแค่กราฟที่ปรับตัวลงแล้วเดี๋ยวเราก็เราดูเขาจะสร้างฐานข้างล่าง ได้แค่ไหน
ใช่
ซีรีส์ Z
เปิดแล้ว
อยู่เปิดแล้วตอนนี้อยู่ที่ 822 ก็ใช้ได้นะแท่งเขียวนี้ เป็นสวิงชุดใหม่สวิงชุดใหม่ก็ไม่ทันแล้ว
ใช่ดูดี ใช่ถ้าชุดนี้ก็ยังพอเข้าได้นะก็ตอนนี้คือคิดว่า ภาพก็คง ขึ้นต่อแหละนะครับ ก็ถ้าเปิดแถวๆนี้ก็คงดูดีแล้วก็อาจจะชุดขึ้นต่อได้ถึง830รอเซตเปิดนิดนึงผมว่าเดลต้าเดี๋ยวเดลต้าเปิดช่วย
<laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อสำหรับภาพรวมการลงทุนในวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ติมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ